ความเสี่ยงจากการปฏิบัติงานของผู้รับเหมาที่ก่อให้เกิดประกายไฟ แสงจากการเชื่อมและอันตรายจากการลุกไหม้ของประกายไฟ อุบัติเหตุจากการทำงานซึ่งอาจเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจ ในการป้องกันอันตรายจากงานหรือสภาพแวดล้อมในการทำงาน จึงทำให้เกิดความเสี่ยงการทำงานก่อให้เกิดประกายไฟควรปฏิบัติดังนี้
กฎระเบียบเบื้องต้นด้านอาชีวอนามัย และความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้รับเหมางานที่ก่อให้เกิดประกายไฟหรือสะเก็ดไฟ หนึ่ง การขออนุญาตปฏิบัติงาน ผู้รับเหมาจะต้องยื่นคำขออนุญาตทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง จากประกายไฟหรือสะเก็ดไฟ Hot Work Permit และได้รับการอนุมัติจากผู้ดูแลพื้นที่ก่อนเริ่มงาน ต้องแสดงใบอนุญาตทำงานในพื้นที่ที่มองเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลาที่มีการปฏิบัติงาน สอง การจัดเตรียมพื้นที่ปฏิบัติงาน ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบให้ปราศจากวัสดุไวไฟ เช่นกระดาษผ้าหรือของเหลวไวไฟ ติดตั้งฉากกันไฟหรือวัสดุกันสะเก็ดไฟ ในบริเวณที่อาจมีอุปกรณ์หรือพื้นที่เสี่ยงได้รับความเสียหาย จัดเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงเช่นถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งหรือ ซี โอ ทู ให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย สาม การป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี ผู้ปฏิบัติงานต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่เหมาะสม หน้ากากกันสะเก็ดไฟ เสื้อผ้าป้องกันไฟที่ไม่ติดไฟง่าย ถุงมือและรองเท้านิรภัย ผู้ปฏิบัติงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องต้องอยู่ห่างจากพื้นที่ทำงาน สี่ มาตรการป้องกันอัคคีภัย จัดเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงในบริเวณใกล้เคียง และตรวจสอบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แต่งตั้งผู้ควบคุมงานหรือผู้เฝ้าระวังไฟ Fire Watch เพื่อสังเกตความปลอดภัยระหว่างการปฏิบัติงาน ห้า การตรวจสอบและการควบคุมงาน ตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้เช่นเครื่องเชื่อมหรือเครื่องตัดโลหะให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ควบคุมและจำกัดการเข้าถึงพื้นที่ทำงานเฉพาะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หก การจัดการหลังเสร็จสิ้นการทำงาน ทำความสะอาดพื้นที่และตรวจสอบว่าปราศจากสะเก็ดไฟหรือวัสดุที่ยังมีความร้อนสะสม เฝ้าระวังพื้นที่อย่างน้อย สามสิบ นาที หลังเสร็จสิ้นการทำงานเพื่อป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ เจ็ด การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงการปล่อยสะเก็ดไฟไปยังพื้นที่ที่มีวัตถุอันตราย หรือวัสดุที่ก่อมลพิษ เก็บเศษวัสดุหรือโลหะที่เกิดจากงานเช่นเศษตะกอนจากการตัดโลหะ ให้อยู่ในถังขยะเฉพาะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ